ทุกส่วนทุกสิ่งครับใหญ่ไปหมดนะครับ อ้าว มองผมนะครับไม่จะขอ นะธรรมดานะครับเดี๋ยวจะเอาให้เขาเหมือนเดิมนะครับ
ขายของแป๊บนะครับพ่อพี่น้องนี่ครับใครสนใจนะครับตะขอนะครับความยาวครับ ดูเลยนะครับ ดูนะครับนี่ความยาวนะครับ สนใจทักมาได้นะครับหกร้อยบาทพร้อมส่งนะครับหกร้อยบาทพร้อมส่งตาม ไอ ดี ด้านล่างนี่นะครับพ่อพี่น้องขอคนที่สนใจจริงๆนะครับพ่อพี่น้องของมีเข่ามาเรื่อยๆนะครับ ถ้าหมดเดี๋ยวผมจะบอกอีกที่นะครับสนใจกันนี่นะครับทักมาได้นะครับพ่อพี่น้อง หกร้อยบาทนะครับพร้อมส่งนะครับ ไอ ดี ด้านล่างเลยนะครับ
สวัสดีนะครับผม นู่นพามารับชมพ่อใหญ่สีดอคำแสนกันนะครับ โอ้โห กลางมาเลย ไม่มีคนอยู่อีกแล้วนะครับเห็นแต่รถจอดหน้าบ้าน ดูครับเขาจะขอเลยนะครับ เพราะว่าพ่อใหญ่นี่กินจุแล้วนะครับ กินจุนะครับ เห็นผมก็จะขอเป็นธรรมดา แต่อิ่มก็ไม่รู้หายไปไหนนะครับเห็นแต่รถจอดดูนะครับ นะครับสักครู่นะจ๊ะสักครู่นะจ๊ะ โอ้น้ำมันก็ไหลเหมือนเดิมนะครับ เอ้าพ่อใหญ่ คนหายนะครับคนหายไม่รู้ไปไหน คนหายไม่รู้ไปไหนกันหมดนะครับ โอ้อาการน้ำมันไหลครับนี่ อาการน้ำมันไม่ไหลนะครับหงุดหงิด วันนี้ ที่ถ่ายทำก็เป็นวันที่ แปดนะครับแล้วก็ตรงกับ วันที่พาพ่อใหญ่มานะครับก็ครบสามเดือน แล้วนะครับสามเดือนพอดีด้วยนะครับ ก็รอลุ้นนะครับอยากรู้เหมือนกันนะครับว่าช้าง หุ่นแบบนี้นะครับ จะใช้เวลานาน แค่ไหนนะครับผม นี่ก็ครบสามเดือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับหุ่นก็ยังเหมือนเดิมนะครับ เมื่อกี้เขาก็ยืนฝั่งนู้นนะครับ ยืนอยู่ฝั่งนู้น ผมเงียบๆผมก็สังเกตดูนะครับ ถ้าผมไอนิดเดียวเขาก็ได้ยินกลิ่นเขาก็ได้ยินเสียงผมแล้วนะครับ ดูครับน้ำมันนะครับนะ มันไหลไม่หยุดเลยนะครับสำหรับพ่อใหญ่ นี่แหละครับช้างอีกหนึ่งเชือกนะครับช้างสีดอ นะครับ ที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสุรินทร์แล้วครับ ตอนนี้ตัวที่ผมถ่ายก็มีพายริ้วนะครับที่หายไปแล้ว หายตกมันนะครับก็เหลือ พ่อใหญ่สีดอคำแสนพายมอสนะครับแล้วก็หนุ่มชุมพลก็ยังตกอยู่นะครับสี่เชือกนะครับ ตกมันไล่เลี่ยกันเลยนะครับผม ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้กันนะครับผม ขอบคุณมากๆเลย วันนี้ก็ไม่เห็นมีใครอีกนะครับ หงุดหงิดนะครับนี่ น่าจะอาการน้ำมันไหลไม่สะดวกนะครับปวดหัว ไม่ได้ยินเสียงเคี้ยวเลยนะครับเพราะว่าฟัน ระบบฟันนะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับตรงน้ำมันนะครับ นั่นเลยนะครับ ไหลไม่มีหยุดนะครับ ได้กินนิดเดียวก็ออกแล้วนะครับน้ำมัน แต่ก็ต้องยอมรับครับนิสัยดีนะครับเชือกนี้ เป็น ช้างที่ตกมันอีกหนึ่งเชือกแล้วก็นิสัยดีมากๆครับผม แต่ก็ต้องรอลุ้นกันไปนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครหายไปไหนหมดเขาพากันไปไหนบ้านหลังนี้ เดี๋ยวพามาดูมุมนี้บ้างนะครับ ตาโตเลยห้าวห้าว ต้องส่งเสียงเรียกนะครับ เดี๋ยวเขาจะ จำไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะจำเราไม่ได้ ก็นิสัยดีนะครับผม เหมือนเดิม แต่ก็มีระแวงนิดหน่อยนะครับสายตา มองตาโตเลยครับเมื่อกี้ ไปอิ่มอะไรมาหรือเปล่าครับสงสัยกินไปเดี๋ยวแป๊บเดียวจะหลับนะครับนี่ ไม่รู้เหมือนกันนะครับนี่ ดูทรงแล้วเหมือนจะหลับ เดี๋ยวค่อยดูครับหมดแล้วจะขอผมไหมนะครับ วันนี้ตรงกับวันที่แปดพอดีนะครับอัปเดตให้ได้รับทราบกัน นะครับผม ตอนผมผมมาถ่ายทำนะครับ ก็รอลุ้นกันนะครับจะกี่เดือนกี่ปี คงไม่ถึงปีไม่แน่นะครับคง สำหรับหุ่นแบบนี้ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับมีอะไรก็สอบถามกันได้ครับผม น้ำมันนี่ไม่ไม่ถึงกับไหลเข้าปากนะครับ ยังไม่ไหลเข้าปาก ก็พยายามเก็บกินนะครับเก็บกินเรื่อย แต่อิ่มสงสัยไป ก่อสร้างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ไม่เห็นมีใครเลย ลูกก็ไม่เห็นนะครับ หมดแล้วจะเป็นยังไงรอรับชมนะครับหมดแล้วจะขอผมไหม โอ้น้ำมันน้ำมัน น้ำมันไหล เอือ หุ่นยังอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับนี่ หุ่นใหญ่เหมือนเดิม วันนี้อากาศก็เริ่มจะหนาวแล้วนะครับเริ่มเย็น เหมือนกับฝนจะตกด้วยนะครับวันนี้ แกหลับแล้วครับง่วงนอนแล้วพ่อใหญ่ ง่วงนอนแล้วครับสงสัยอิ่มนะครับ สงสัยอิ่มอะไรมาก็ไม่รู้ นี่แหละครับพ่อใหญ่สีดอคำแสน กับหุ่นมหึมานะครับหุ่น ช้างป่าชัดๆดีๆนี่เองนะครับผม แต่ปล่อยเข้าป่าก็ช้างป่านี่แหละครับ บอกได้เลยนะครับเลย ไม่อยากเคี้ยวแล้วครับจะหลับ ใหญ่ไหมครับดูหน้าดิครับ หันมาแต่ละทีนะครับ มองผมแล้วครับ น้ำมันก็ไหลไม่ไม่มีหยุดนะครับนะ มาแล้วครับ จะทำยังไง จะทำยังไง จะเอาอะไร จะเอาอะไรครับ ใหญ่จนเต็มเฟรมผมเลยครับ สุดยอด จะเอาอะไรครับพ่อใหญ่ มาแล้ว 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 ดีครับที่ไม่รู้จักโยนของใส่นะครับเนี่ย ขอแล้วครับขอแล้ว เคี้ยวให้หมดก่อนนะครับพ่อใหญ่เคี้ยวให้หมดก่อน เคี้ยวให้หมดก่อน อ่า พยายามขอนะครับ พยายามขอตลอดแต่ตอนนี้หมดแล้วนะครับ ก็ยังเคี้ยวไม่หมดนะครับเนี่ย ก็ให้เขาเคี้ยวไปก่อน ใหญ่มากๆนะครับเนี่ย ขนาดก็ใหญ่ครับ <laughs> ทุกส่วนทุกสิ่งครับใหญ่ไปหมดนะครับ อ้าว มองผมนะครับ เหมือนจะขอ นะธรรมดานะครับเดี๋ยวจะเอาให้เขาเหมือนเดิมนะครับ ใจเย็นนะจ๊ะ ใจเย็นเอาเอา หมดแล้วนะครับพ่อใหญ่หมดแล้วนะครับก็พยายามขอ ให้อ่อนๆไปก่อนนะครับ โอ้ นี่ทำไมใหญ่แท้ ชิ้นนี้นี่ ใจเย็นนะครับพ่อใหญ่ อ่ะดูนะครับอย่างใหญ่นะครับ อย่างใหญ่เลยชิ้นนี้นะครับ ก็น่าจะได้นานอยู่นะครับ นี่แหละครับคลิปนี้ก็พามาดูพ่อใหญ่นะครับ อาการนะครับหลังจากที่ตกมันนะครับตอนนี้ก็ครบสามเดือนเต็มแล้วนะครับ วันที่ผมมาถ่ายทำก็เป็นวันที่แปดนะครับก็ครบพอดี นะครับก็ยังไงก็รอรับชมนะครับว่าปีนี้พ่อใหญ่สีดอคำแสนจะ ใช้เวลานานขนาดไหนนะครับว่ามารอดูกันนะครับผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับเชือก อุดมสมบูรณ์ขนาดนี้นะครับจะใช้เวลา กี่เดือนนะครับแล้วปีนี้จะมี ก๊อกสองก๊อกสามไหมนะครับเพราะว่าปีที่แล้วเขา ก็มีก๊อกสองก๊อกสามกันเลยทีเดียวนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่นะครับหายเร็วนะครับ จะได้ออกเดินนะครับเป็นอิสระนะครับอาบน้ำอาบท่าขัดถูชวีวันนะครับให้สบายตัวนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านมากๆที่เข้ามารับชมนะครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะครับ มีอะไรสอบถามก็ สอบถามเข้ามานะครับผมผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับแล้วก็จะพยายามตอบให้ได้ทุกๆคอมเมนต์เช่นกันนะครับวันนี้ก็คงล่ำลากันได้กันไปกับพ่อใหญ่นะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ได้รับชมใหม่นะครับก็จะ ติดตามข่าวสารกันไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ